ชูรสน้ำปลา เหยาะปลาร้าหน่อยนึงแค่นั้นก็แซ่บแล้วฮะ แกงไข่มดแดงเรา น่าทานบอพี่น้องบินตรงจากไทยสั่งมาจากไทยไปได้นี่เราจะได้กิน เราจะมาทำ แกงไข่มดแดง ใส่ผักหวานนะพี่น้องเด้อผักหวานงามๆพี่น้องสั่งมาจากไทยครับผมบินตรงจากไทย นี่ก็สั่งมาจากไทยครับไข่มดแดงล้างไว้เรียบร้อยยังแต่จะเด็ดผักหวานครับผม จะแกงแบบลาวๆบ้านเฮานี่แหละครับ เนี่ยแกงลาวๆก็แซ่บพี่น้อง นี่ก้อยก็แซ่บแต่ว่ามื้อนี้จะแกงใส่ผักหวาน สั่งมาครับผมพี่สาวเราสั่งมาครับ จากร้านไทย ไปแกงกันเลยครับ แล้วก็มาโขลกพริกกันเลยฮะใส่พริกแห้งนะฮะใส่ประมาณนี้ใส่เกลือไปด้วยหน่อยนึง เราจะแกงใส่พริกแห้งนะฮะ เราจะโขลกเอาประมาณนี้เด้อพี่น้อง คือไม่ต้องละเอียดมากนะครับแล้วก็ทำการโขลก โขลกไม่ต้องละเอียดเหมือนกันครับ เราก็จะใส่หัวหอมที่เราเตรียมไว้นะฮะประมาณนี้ เทลงไปเลยครับนี่ สูตรนี้ก็จะเอาแบบโขลกให้หัวหอมมันแตกออกจากกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับผม เอาแค่นี้นะฮะ น้ำเราก็ค้างไปละ ตักเครื่องลงไปเลยนะฮะนี่ แกงแบบบ้านๆได้พี่น้องเด้อ เราก็จะปรุงไปเลยใส่ชูรสลงไปช้อนหนึ่งก่อนแล้ววันนี้ก็จะใส่รสดีหน่อยหนึ่ง นี่หม้อเราก็เดือดละ ใส่ไข่มดแดงลงไปเลย ค่อยนะฮะ ประมาณนี้ ถ้าจะไม่เผ็ดนะนี่แต่ก็คงจะเผ็ดอยู่หรอกพี่ดอกไข่มดแดงเราเริ่มสุกละ นี่ไข่มดแดงตัวตึง แล้วเราก็ ใส่ผักหวานไปนะฮะ สักครู่นะครับผม รอให้ไข่มดแดงสุกหมดก่อน จริงๆมันก็สุกหมดแล้วนะครับผม วงลองแองแรงอยู่แบบนี้ ใส่ก็จะประมาณนี้ไม่รู้น้ำจะเยอะไปหรือเปล่าพี่น้องพี่ ทีนี้เราก็มาเอาผักหวานลงเลยนะครับ ชุบนี้ชุบนี่ไป ชุบ หวานเรา ลงไปครับผม เทเลยฮะมันกระจาดเลย หอมทีนี้ วิธีคนทีนี้พี่น้อง นี่ แค่ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้แกงผักหวานของเรา มือพี่น้องจะแซ่บมันหลูไป แกงแบบอีสานบ้านเฮาเลยบ่ต้องใส่อย่างไรชูรสน้ำปลา เหยาะปลาร้าหน่อยนึงแค่นั้นก็แซ่บแล้วฮะ แกงไข่มดแดงเรา น่าทานบอพี่น้องบินตรงจากไทยสั่งมาจากไทยคุณได้นี่เราจะได้กิน ผักหวานเราก็สุกแล้วเราก็ปิดไฟได้ รสแซ่บแล้วพี่น้องชิมแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายตอนชิมให้ดูนะคะ